สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ เรื่องปลาของเราอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ ยาสามัญประจำบ่อที่ต้องมีติดบ้านไว้ เพราะว่าเท่าที่เลี้ยงมาสี่เดือนนี้ได้ได้ใช้ครบทุกตัวเลยนะคะ ที่ตั้งอยู่ที่เห็นเมื่อกี้ ก็เราก็ควรซื้อติดไว้จะดีกว่าค่ะ เพราะว่า ปลาเวลาเขาจะเป็นมา คือกว่าเราจะสังเกตได้ บางทีปลาก็แทบแย่แล้วค่ะ ถ้าเกิดเราไม่มีกว่าจะไป ตามหาซื้อมาได้ มันก็ยาก คือมันก็จะไม่ทัน แต่ถ้าเกิดเรามีติดบ้านไว้ แน่นอนได้ใช้แน่นอนค่ะ มาดู มาดูที่ตัวแรกกัน อันนี้ ในภาษาคนเลี้ยงปลาเขาจะบอกว่ายาเหลือง อันนี้เป็นยี่ห้อ Aquatic B ค่ะ อันนี้ก็ใช้สำหรับปลาที่มีลักษณะการติดเชื้อจากแบคทีเรีย มีอาการแผลตามตัว ช้ำเลือด ครีบเน่าเปื่อย ไม่ว่ายน้ำนอนนิ่ง ตามพื้นบ่อ ครีบหางกร่อน ตกเลือด ตาเป็นฝ้าขาวเกล็ดตั้งประมาณนี้ค่ะ มีฝีเม็ดใหญ่ อันนี้ก็สามารถใช้ได้ หนึ่งหยด ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พวกนี้จะมีผลต่อระบบกรองของปลานะคะ ก็คือถ้าเกิดเราเอาไปหยดในบ่อปลาเลย คือระบบกรองของเราก็จะเสีย เพราะว่าแบคทีเรียในระบบกรองก็จะตายไปด้วย เพราะฉะนั้น แนะนำให้แยกปลาตัวที่มีอาการออกมา แล้วก็ รักษา เอ่อ แยกรักษาแบบเดียวๆค่ะ ก็คือขังเดี่ยวแล้วก็หยอดยา นะคะ จะดีกว่าที่เราจะไปหยอดลงทั้งบ่อ เราก็จะได้ไม่ต้องรื้อระบบกรองใหม่ ไม่ต้องมาเติมแบคทีเรียใหม่ นะคะ แนะนำให้ใช้วิธีนี้จะดีกว่า เดี๋ยวมาดูที่ ยาตัวต่อไปกัน อันนี้ จะเป็นเมลาไคลกรีน ขวดนี้ยี่ห้อไบโอนอกนะคะ จะใช้สำหรับปลาที่มีอาการจุดขาว จุดขาวนี้เกิดจากเชื้อโปรโตซัวค่ะ พวกนี้ก็จะมาเกาะที่ผิวหนังของปลา แล้วเขาก็จะกัดกิน ผิวหนังของปลา ทำให้ปลาเกิดอาการระคายเคือง แล้วก็สร้างเมือกขุ่นๆขึ้นมา รอบ รอบโปรโตซัวเนี้ยเราก็จะเห็น เป็นลักษณะเหมือนแคปซูลสีขาวๆอะค่ะ ตามผิวของปลาเนาะ ปลาก็จะมีอาการ ซึม แล้วก็ว่ายแฉลบ ว่ายแฉลบเป็นยังไง ก็โดยการว่ายแล้วก็เอาตัวไปถูกับพื้นบ่อ ไปถูกับข้างบ่ออย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขามีอาการคันเนาะ ลักษณะที่เราสังเกตได้ก็คือปลาของเราก็จะมีจุดสีขาวๆเล็กๆนะคะ ตามครีบตามตัวแล้วก็มีอาการว่ายแฉลบว่ายถูกับพื้นบ่อ อันนี้ต้องจับขึ้นมาตรวจสุขภาพดูนะคะ สำหรับอัตราส่วนที่ใช้ก็คือ ยาหนึ่งหยด ต่อน้ำสิบลิตรค่ะ ตัวนี้สามารถหยอดลงบ่อได้เลยค่ะ เพราะว่าโปรโตซัวเขาจะอยู่ทั่วไปในบ่อ โดยเราจะให้ติดต่อกันนานสามวันค่ะ ข้อควรระวังของการใช้ยานี้ ก็คือเขาเป็นมาลาไคต์กรีนจะเป็นสารก่อมะเร็งค่ะ มาดูที่ตัวถัดไปค่ะ อันนี้จะเป็นยาที่ใช้สำหรับปรสิตภายนอก ก็ใช้ได้กับพวกเห็บปลาหนอนสมอ แล้วก็ปลิงใส พวกพยาธิภายนอกอะค่ะ ก็ อาการของปลาของเราก็จะมีอาการว่ายแฉลบ มีอาการซึม ไม่กินอาหาร สีก็จะซีดแล้วก็ซูบผอมลง พวกนี้ลักษณะก็จะเหมือนกับเกลือค่ะ ก็จะมีอัตราส่วนให้ใช้นะคะ สำหรับตู้ขนาดต่างๆ ยี่สิบสี่ นิ้วใช้สองช้อน สามสิบ นิ้วใช้สามช้อนอะไรประมาณเนี้ย ต้องลองดูของที่บ้านก็ น้ำระดับ สี่ร้อย ลิตร ก็ใช้ประมาณ ห้า ช้อนค่ะ ก็ลองทดลองดูแล้ว ก็หลังจากที่เราใช้ประมาณ สามสิบ นาที พวกเห็บ ที่บ้านเคยเจอเห็บนะคะ เห็บปลานี่แหละ ประมาณ สามสิบ นาที เห็บปลาก็จะตาย พวกนี้สามารถหยอดลงในบ่อได้เลยค่ะ เพราะว่า เห็บมันก็จะมีบางช่วงเวลาที่เกาะอยู่กับตัวปลา บางช่วงเวลาที่มันไปอยู่ตามพื้นบ่อ ถ้าเกิดเราใช้ เราก็ใช้ทั้งบ่อเลยค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็นด่างทับทิมค่ะ ก็เป็นด่างทับทิมที่เราใช้ผสมในการล้างผักในครัวนั่นแหละค่ะ พวกนี้ก็สามารถช่วยกำจัดพยาธิภายนอกได้ เช่นพวกพยาธิปลิงใส หนอนสมอ เห็บปลา โรคตัวด่าง หรือแม้กระทั่งโรคเหงือกเน่าค่ะ สามารถช่วยกำจัดเชื้อราในปลาได้ ปลาที่มีอาการเชื้อราก็จะมีอาการตัวแดง ปลานอนก้นบ่อ ปลาครีบหุบประมาณนี้ พวกนี้พอใช้ในวันแรกก็จะเป็นสีชมพูนะคะ พอผ่านไปเขาก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล ซึ่งทำให้ ตู้ปลาของเราแลดูไม่สวยงาม เพราะฉะนั้นเขาจะใช้ไฮโดรเจนมาใช้ในการล้างฤทธิ์ของด่างทับทิม ก็จะทำให้น้ำแล้วก็ พวกคราบสีน้ำตาลต่างๆหายไปนะคะ ก็ใช้คู่กัน ก็เราก็ทำการเติมไฮโดรเจนลงไปหลังจากที่เติมด่างทับทิมลงไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ก็จะทำให้น้ำกลับมาใสได้เหมือนเดิม สำหรับอัตราส่วนที่ใช้ก็คือจะใช้ประมาณ หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนึ่งตัน อันนี้ก็ใช้สำหรับกำจัดพวกเห็บปลานะคะ ส่วน ในการกำจัดพยาธิหรือปลิงใสก็ใช้ประมาณ สอง กรัมต่อน้ำหนึ่งตัน ข้อควรระวังสำหรับการใช้ด่างทับทิมก็คือ จะทำให้ปริมาณออกซิเจนในบ่อหรือในตู้ ลดลง เพราะฉะนั้น ไม่แนะนำให้ใช้กับปลาที่มีลักษณะของโรคเหงือก เช่นพวกเหงือกเน่า คือก็จะไปลด การแลกเปลี่ยนออกซิเจนของเหงือกลง ก็คือจะทำให้ปลาเราทรุดได้ มาดูที่ตัวต่อไปกันค่ะ อันนี้ก็คือยาปฏิชีวนะ หรือยาฆ่าเชื้อ ที่ใช้กับคนนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอะม็อกซี่ ยาฆ่าเชื้อนี้ก็ใช้ได้สำหรับปลาที่ติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ไม่ใช่ว่าเชื้อทุกอย่างจะสามารถฆ่าได้นะคะ ฆ่าได้เฉพาะแบคทีเรีย สำหรับปลาที่มีอาการของแบคทีเรียก็จะเช่น พวกที่เป็นโรคเหงือกเน่า เป็นแผลตามตัวเกล็ดตั้ง เกล็ดหลุดอะไรประมาณนี้ ก็ แนะนำให้แยกออกมาใช้นอกบ่อ ก็โดยการใช้น้ำหนึ่งกะละมัง ต่อยาครึ่งเม็ด แล้วก็ใช้ติดต่อกัน ให้ครบห้าวันนะคะ เพราะว่าพวกนี้ยาปฏิชีวนะ ถ้าเกิดเราใช้ไม่ครบโดส อาจจะทำให้เชื้อดื้อยาได้ แล้วข้อสำคัญเลย ต้องไม่เอาไปใช้กับ ในบ่อในตู้ เพราะว่าจะทำให้ เชื้อแบคทีเรียในระบบกรอง ตายหมดบ่อได้เช่นกันค่ะ มาดูที่ตัวถัดไปกันค่ะ ตัวนี้ก็คือเกลือสมุทร ตัวนี้สามารถหาได้ง่ายแล้วก็ประโยชน์ค่อนข้างกว้าง ทำไมจะต้องเป็นเกลือ แล้วก็ต้องเป็นเกลือสมุทรด้วย เพราะว่า เขาจะคงสภาพที่เป็นลักษณะธรรมชาติ โดยที่ไม่ได้เติมสารต่างๆลงไป เหมือนกับพวกเกลือปรุงอาหารที่เติมสารไอโอดีนลงไป เพราะว่าสารไอโอดีนก็จะไปทำปฏิกิริยากับสารเคมีตัวตัวอื่นๆที่เราใช้ร่วมกันได้นะคะ ในการรักษาปลาครั้งหนึ่ง บางครั้งเราก็ใช้ยาหลายตัวร่วมกันค่ะ ถึงจะเอาอยู่ เกลือทะเลก็ยังเป็นเกลือที่ละลายน้ำแล้ว ไม่ทำให้ พี เอช ของน้ำเปลี่ยนไป มาดู เรื่องการออสโมซิสกันค่ะ เพราะว่าเกลือก็จะมีประโยชน์ในเรื่องนี้เหมือนกัน ออสโมซิสก็คือการเคลื่อนที่ของสารละลายจากความหนาแน่นต่ำไปยังความหนาแน่นสูง โดยผ่านเนื้อเยื่อตัวกลางที่ยอมให้สารละลายดังกล่าว ซึมผ่านไปได้ ซึ่งความเข้มข้นของสารละลายในปลาจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในบ่อปลา หรือในน้ำจืดทั่วๆไปจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติแล้ว น้ำในบ่อปลาก็จะพยายามที่จะไหลเข้าสู่ตัวปลาโดยผ่านทางเหงือก หรือผ่านทางผิวหนัง ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ไตของปลาก็จะทำหน้าที่ ขับน้ำส่วนเกินออกจากปลา โดยวันหนึ่งๆปลาก็ต้องขับน้ำออกจากตัวประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเราซึ่งเราปัสสาวะแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวเท่านั้นนะคะ ดังนั้นก็จะเห็นว่าปลาก็ต้องใช้พลังงานจำนวนมากเหมือนกันในการรักษาระดับความเข้มข้นของสารละลายในร่างกายให้อยู่ในระดับปกติ ดังนั้น การที่เราเติมเกลือลงไป ก็จะทำให้ ระดับของความเข้มข้นในบ่อเพิ่มขึ้นเป็นการลด การทำงานของไต ในตัวปลานะคะ ปลาก็จะมี พลังงานเหลือพอที่จะใช้ในการต่อสู้กับเชื้อโรค สำหรับความเข้มข้นของสารละลาย เกลือที่แนะนำให้ใช้ในบ่อปลานะคะ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะใช้เกลือทะเลประมาณ สามร้อย ถึง ห้าร้อย กรัม ต่อน้ำ หนึ่งร้อย ลิตร ในกรณีที่ปลาที่มีอาการป่วยหนัก มีอาการเกล็ดตั้ง มีอาการเกล็ดหลุด หรือเป็นแผลตามตัวอย่างเงี้ย พวกนี้การใช้เกลือในอัตราส่วนดังกล่าวก็จะมีความสำคัญมากขึ้น นอกจากนี้เกลือก็ได้ถูกมาใช้ในการกำจัดพยาธิ โดยจะใช้เกลือที่ความเข้มข้น สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เอามาใช้กับปลาในเวลา สิบถึงยี่สิบ นาที หลังจากนั้นก็ค่อยเอามาปล่อยลงในบ่อเหมือนเดิม ในขั้นตอนนี้ก็จะใช้ได้ทั้งพวกโปรโตซัวเห็บปลาและก็หนอนสมอ ก็โดยหลักการก็คือหลักการความเข้มข้นที่แตกต่างกันของเกลือ และสารละลายภายในปรสิตนั้นทำให้ปรสิตมีการสูญเสียน้ำอย่างรวดเร็ว แล้วก็เสียชีวิตไปในที่สุดค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเกลือจะช่วยลดระดับความเป็นพิษของไนไตรท์ได้ และยังเป็นสารเคมีที่ช่วยกระตุ้นให้ปลามีการขับเมือกออกมามากๆ การขับเมือกของปลาก็จะมีประโยชน์ตรงที่ในเมือกมีสารในการฆ่าเชื้อโรคผสมอยู่ด้วย ในการขับเมือกออกมาของปลาก็จะเป็นการป้องกันตัวเองจากปรสิตแล้วก็เชื้อโรคต่างๆได้ค่ะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเกลือก็คือเกลือเป็นสารเคมีที่ปลอดภัยต่อทั้งคน ปลาแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่อยู่ในบ้าน และเป็นสารเคมีที่ค่อนข้างจะเสถียรค่ะ ไม่มีความเปลี่ยนแปลงเมื่อโดนแสงแดดทำให้คงประสิทธิภาพได้นาน และที่สำคัญไม่ทำอันตรายต่อจุลินทรีย์ในระบบกรองชีวภาพของเรา คือมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากพวกมาลาไคต์กรีน พวกฟอร์มาลีน แล้วก็ด่างทับทิม ซึ่งจะทำให้ระบบกรองชีวภาพของเรา สูญเสียพวกเชื้อแบคทีเรียไป ทำให้ต้องมีการฟื้นระบบใหม่ค่ะ และที่สำคัญเกลือยังเป็นสารที่ราคาถูกและหาง่ายด้วย เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะคะ ส่วนที่ควรจะมี สำหรับบ่อปลาของเรานะคะ ก็คือยาต่างๆ ดังนี้คือ หนึ่ง ยาเหลือง สอง เมลาไคกรีน สาม พวกยากำจัดพยาธิต่างๆ พวก เห็บหนอนสมอ แล้วก็ปลิงใส อันนี้สามารถใช้ร่วมกันได้ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือ ด่างทับทิม แล้วก็ ยาปฏิชีวนะ และตัวสุดท้ายก็คือเกลือค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราอาจจะสับสนว่าตัวไหนที่สามารถใช้ในบ่อได้ ตัวไหนที่ไม่แนะนำให้ใช้ในบ่อนะคะ อ้าว เดี๋ยวดูที่ตัวที่ใช้ในบ่อได้ดีกว่า เพราะอื่นๆเขาไม่แนะนำให้ใช้ในบ่อ ตัวที่ควรจะใช้ลงในบ่อหรือในตู้เลยก็คือพวกยากำจัดโปรโตซัวที่ทำให้เกิดโรคจุดขาว แล้วก็พวก ยากำจัดพวกปรสิตต่างๆ พวกเห็บปลิงใสหนอนสมอ เพราะว่าพวกนี้เขาจะ มีบางช่วงของชีวิตที่อยู่ในบ่อและบางช่วงของชีวิตที่อยู่ ที่ตัวปลา เอาละเนาะ ก็วันนี้ก็ ถือว่าสาระค่อนข้างหนักพอสมควร แต่ก็เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับปลาค่ะ ยังไงก็ลองไปหาซื้อมาไว้นะคะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ